สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 2 มีนาคม 2565 สีมงคลวันนี้จะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 9 เลข 8 เลข 5 และเลข 2 เมื่อจับเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 198 195 192 985 982 852 851 521 529 และ 218 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 19 18 15 12 98 95 92 85 82 และ 52 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้ นอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้คือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ 71059 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจาก วันนี้ถ้ามีใครเจ็บป่วย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตนะคะ เลขรถเข็นศพเลขฝาโลง หรือถ้าจะเสริมดวงด้านโชคลาภโอนเงินทำบุญให้กับวัดนะคะโอน ทำบุญลงศพนะคะหรือทำบุญร่วมสร้างเมรุเผาศพ อันนี้นะคะคือการเสริมดวงของคนวันจันทร์สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 16308 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 32156 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บัตรคิวที่ไปโรงพยาบาล หรือเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ ถ้ามีไปในวันนี้นะคะนั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณ และนอกจากนี้หากคนวันพุธกลางวันมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูคือสื่อนำโชคของคุณ และเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันคือโอนเงินทำบุญร่วมกับโรงพยาบาลนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 15208 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืนนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 17438 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้นะ4ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงาน ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสโอนเงินทำบุญให้กับพวกมูลนิธิสัตว์ต่างๆ น้องหมาน้องแมวนะคะ นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 1479 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นอกจากนี้เลขที่บ้านนะคะบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์91478ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆนะคะวันนี้มีโอนไปนะคะไม่ว่าจะเป็นบุญวัดบุญโรงพยาบาลนะคะบุญมูลนิธิต่างๆเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์51289อย่าลืมนะคะซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยวันนี้จะมี ลาวพัฒนามีฮานอยเลขหุ้นต่างๆนะคะแม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันวันนี้ประมาณช่วงเย็นๆนะคะประมาณ6โมงเย็นเราพบกันนะคะคนทั้ง12ราศีช่วง ครึ่งเดือนหลังของไม่ใช่สิช่วงต้นเดือนของเดือน มีนานะคะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะดวงของคุณจะเป็นอย่างไร <coughs> เราฟังดวงกันนะคะในไลฟ์แม่มดหน่องนะคะช่วงประมาณ6โมงเย็นวันนี้นะคะเราพบกันวันนี้เฮงปังรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ